มี คาราเกอร์ กูรูลูกหนังคนดัง ยังหงุดหงิดฟอร์มการเล่นของโคดี้ กักโป กองหน้าลิเวอร์พูล ในเกมบุกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เลิก แนวรุกชาวดัตช์ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในครึ่งหลัง เกมที่หงส์แดงบุกพ่ายปีศาจแดง ตกรอบ แปด ทีมสุดท้าย เอฟ เอ คัพ ซึ่งอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษยอมรับว่าไม่ชอบการเล่นที่เชื่องช้าของกักโปในเกมนี้ กักโปเล่นเหมือนอยู่ในวิดีโอสโลโมชั่น คาราเกอร์กล่าว รายงานข่าววันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ